สวัสดีชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนทำทำปกคลิปนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเป็นเหี้ย ไม่ นี่นะครับ อ่ากดตรงนี้ แล้วก็ แล้วคุณให้คุณไปโหลดไอ้นี่มา เขาเขียนว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่ามาครับ อ่ะกดตัวนี้แล้ว นี่เขาไปโหลดของก่อน อ่ะ อาจจะได้ทำคลิปมานานนะก็ อ่ากดที่รูปภาพค้นรูปภาพนะครับ รอก่อน ทำไมเนี่ย อ่ารอกันเดี๋ยว เดี๋ยวเขาตัดคลิปแป๊บนึงนะครับ อ่ากลับมาแล้วนะครับอ่า โหลดรูปภาพนะครับก็โหลดภาพไหนก็ได้นะ ผมจะเอา รูปภาพอันนี้ อ่า ตัดคลิปแป๊บนึงครับ เอาไปต้องตัดละ คุณกดค้างที่รูปนะครับก็จะมีดาวน์โหลดแล้วก็เปิดภาพแล้วค้นหาในแล้วก็แชร์รูปนะครับผมจะดาวน์โหลด ดาวน์โหลดแล้วครับนี่ ดาวน์โหลดแล้ว มาเลยมา กดที่ ตัวนี้ครับอ่ารอก่อนนะครับ ตัวนี้ครับนี่ เดี๋ยวผมทำให้นะครับนี่ กดก็ เฮ้ยหกแปดแล้วมา <laughs> รอมันนะครับเครื่องผมอาจจะเออใช่เนี่ยครับ สอทำปกคลิป ลบ ขอขอลบคลิปแป๊บนึงครับจะตัดคลิปแป๊บนึงนะครับอ่า กลับมาอีกแล้วนะครับอ่ากดแค่กดกดตรงนี้ แล้วคนก็จะให้รูปภาพ นี่ครับนี่ อ่า เอานี้ครับอ่า เดี๋ยวก๊อปก๊อปปี้ก่อน นี่ครับอ่ากดตัวนี้ copy เดี๋ยวให้คุณเขียนอะไรก็ได้นะครับ ว่าจะเขียนกบเขียนอย่างเงี้ย นี่ผมก็จะขึ้นตัวนี้ ที่ว่าสอน ทำปกคลิป เอาผิดหรือเปล่า คลิปในมือ ถือ ครับอ่า กดครับ ก็จะมีอย่างนี้ครับ แล้วก็เอาออก เอาให้คุณกดตรงที่มันเขียนว่าแชร์ เขียนว่า วี ไอ พี ตรงนี้ครับอ่ากด นี่ครับ อุ้ยเอ้ยไม่ไม่ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับ